สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบโปรแกรมออกจากเครื่องคอมของคุณนะครับ ซึ่งว่าเครื่องที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้เป็น Windows 10 นะครับ สำหรับใครที่ว่าใช้ Windows 10 อยู่ก็ให้มาดูทางนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับนี่ เรามาที่ปุ่มเริ่มตัวนี้นะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Start นะครับ ก็ให้เราเอาเมาส์ของเรามาจิ้มที่ตรงนี้แล้วก็คลิกขวาเลยนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนขึ้นมาที่ข้างบนตรงนี้ แล้วก็ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนี่มันจะเขียนคำว่า setting นะครับ นี่ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลย เมื่อเราคลิกเข้ามาหน้านี้เราก็จะมาเจอแบบนี้นะนี่ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ตรงนี้คำว่าแอปตัวนี้นะนี่ ตัวนี้เขาจะเขียนว่าถอนการติดตั้งเลยเริ่มต้นลักษณะที่เป็นตัวเลือกนี้นะให้เราคลิกเข้าไปเลย โอเคแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วก็ให้เรารอสักนิดหนึ่งนะซึ่งว่าเครื่องของผมนี่ช้านะผมใช้หัดโปรแกรมอัดหน้าจอไปด้วยมันก็จะช้าสักนิดนึงนี่ให้เรารอไอ้พวกนี้นี่ เห็นไหม โปรแกรมที่เรามีอยู่เครื่องเรามันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ให้เราเลยนี่เห็นไหม โปรแกรมอะไรที่เรามีก็จะเด้งขึ้นมาทั้งหมด นี่ เห็นไหมให้เราเลื่อนดูได้นี่ ตัวนี้เลยนะ นี่ถ้าเราเข้ามาถ้าไม่เจอหน้านี้ก็ให้มาคลิกที่ตรงนี้นะนี่ ตัวแรกเลยนะถ้ามาคลิกแอปเริ่มต้นตัวนี้มันจะไม่ใช่นะ มันจะเป็นพวกนี้นี่ เราใครที่เข้ามาแล้วไม่เจอหน้านี้ก็ให้มาคลิกที่แอปและคุณลักษณะตัวนี้เลย โอเคตัวนี้เลยนะครับ โอเคนะครับแล้วผมจะสาธิตวิธีการลบให้ดูนะครับผมจะลบสักโปรแกรมหนึ่งนะครับนี่ ผมจะมาลบโปรแกรมตัวนี้นะครับโปรแกรม Adobe Premiere Pro 2020 ตัวนี้นะ นี่ตัวนี้ไฟล์มันจะเยอะสักนิดหนึ่งแล้วนะ 3.2 GB นะตัวนี้นะมันก็จะเยอะสักนิดหนึ่ง วิธีการลบก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สมมติว่าคุณต้องการอยากจะลบโปรแกรมตัวไหนก็ให้คุณเอาเมาส์คุณไปจิ้มแล้วก็คลิกที่ตรงนั้นเลยเห็นไหม ยกตัวอย่างผมจะลบตัวนี้นะนี่เห็นไหม ผมจะลบโปรแกรม Adobe Premiere Pro 2020 ตัวนี้ เมื่อเราต้องการอยากจะลบตัวไหนก็ให้เราคลิกที่ตรงนั้นนะนี่ยกตัวอย่างตัวนี้นะผมคลิกแล้วก็มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้เลยนี่เห็นไหมเขาจะเขียนว่า ถอนการติดตั้งตัวนี้เปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะก็เรามาเมื่อเราต้องการอยากจะลบก็ให้เราคลิกคำว่าถอนการติดตั้งเลย ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมา เราจะทำการยืนยันนะครับนี่เราก็คลิกไปเลยถอนการติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็ให้เรารอสักครู่หนึ่งเพราะว่ามันจะใช้เวลาสักนิดนึงเนื่องจากโปรแกรมนี้ไฟล์มันเยอะ ก็ให้เรารอไปสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ โอเค แล้วก็มันเด้งขึ้นมาแบบนี้นะมันว่าคุณต้องการอยากจะเซฟข้อมูลอะไรพวกนั้นหรือเปล่าถ้าคุณต้องการคุณก็คลิกไปถ้าคุณไม่ต้องการก็คลิกตัวนี้เลยนะ no เนี่ย ทีนี้ให้คุณรอไปนะครับนี่เห็นไหมทีนี้จะเขียนว่า uninstalling ตัวนี้นะมันกำลังลบให้คุณนะครับก็ให้คุณรอไปจนกว่ามันจะ เสร็จนะครับ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ เราจะต้องรอให้มันขึ้นถึง 100% นะครับ รอให้มันขึ้นถึง 100% แล้วก็ มันก็จะเริ่มใหม่ให้เราแล้วผมจะทำการติดตั้งใหม่นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการติดตั้งก็ เราดูคลิปหน้าได้เลยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการลบออกก่อนนะครับ นี่นะครับใกล้ถึงแล้วนะครับนี่ 98% แล้วเหลือแค่ 2% นะครับก็ให้เรารอไปตอนท้ายมันก็จะช้าสักนิดหนึ่ง เนื่องจากว่ามันจะลบออกทั้งหมดให้เราเลยนี่เห็นไหมเขาก็จะบอกว่า uninstall complete นะครับมันบอกว่า ลบออกเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับก็ให้เราคลิกโค้ดปิดตรงนี้เลย นี่แล้วก็ให้เรามาเลื่อนดูที่ตรงนี้นะมันจะไม่เห็นนะนี่เห็นไหม นี่ดูนะ นี่มันจะไม่เห็นใช่ไหมมันจะออกไปแล้ว นี่เลื่อนดูเลยคุณต้องการอยากจะลบโปรแกรมตัวไหนบ้างคุณก็ ลบเลยนะครับผมสาธิตลบแค่โปรแกรมเดียวนะครับสำหรับโปรแกรมนั้นมัน หมดอายุแล้วผมอยากจะได้เวอร์ชันใหม่นะครับ โอเคแล้วก็ทีนี้ก็ เราคลิกออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็มา restart ดู นี่ refresh เสร็จแล้วก็ให้เราไป restart เครื่องของเรานะครับ ให้เราไป restart เครื่องนี้นะครับวิธีการ restart เครื่องก็ มาที่ตรงนี้นี่เห็นไหม นี่เริ่มระบบใหม่ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ให้คุณ restart เครื่องของคุณก่อนแล้วก็เปิดมาแล้วก็ค่อยให้คุณทำการติดตั้งใหม่นะครับ ทุกๆครั้งที่คุณลบโปรแกรมอะไรออกคุณต้อง restart เครื่องก่อนจะมาใช้งานนะครับ โอเคแล้วก็คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ